อ่านี่นะครับตัวน็อตขาดนะครับสองอันเลยนะฮะ Honda Jazz นะครับ นะใช้อะไรนะครับสาเหตุที่น็อตขาดอย่างนี้นะครับใช้มือไอ้นี่แน่นอนบล็อกลมนะครับนี่บล็อกลมนะเพื่อนๆดูนะ นี่บล็อกลมนะครับสองอันเลยคันนี้ นี่สองอันนะครับสาเหตุเกิดจากการใช้บล็อกลมแน่นอนครับก็คือการใช้บล็อกลมที่ถูกวิธีเนี่ยจริงๆเนี่ยเราอ่ะต้องขันน็อตตัวเมียนะครับให้ไปเข้าไปข้างในเนี่ยให้เกลียวเนี่ย ให้มันไม่มีการสั่นก่อนนะครับไม่มีการโยกก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยดูนะเอาให้มันไม่โยกก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างเงี้ยยิงได้ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยังไงน้อยมันก็ไม่ขาดแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราขันเกลียวน้อยนะครับเกลียวน้อยเอาเข้าไปเกลียวน้อยเนี่ยมีการโยกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมขยับมือได้นะครับโยกอย่างนี้ได้นะมีสิทธิ์ที่มันจะปีนเกลียวได้แน่นอนนะครับพอปีนเกลียวปุ๊บเนี่ยเวลาการถอดออกมาเนี่ยขาดแน่นอนนะครับนี่คือสาเหตุที่ trw นะครับออโต้นะครับไม่เคยใช้นะครับเพราะเราป้องกันกันไว้ก่อนนะครับ